สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกอล์ฟอีกครั้งนะครับ ในวิชาศิลปะ EP ที่ 9 สำหรับเด็กๆชั้นป .1 แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเหมือนเดิม อย่างแรกนะครับก็คือกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ดินสอยางลบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ สีชอล์กหรือสีเมจิก หรือสีอะไรที่เรามีอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ เป็นสีอะไรก็ได้ที่เราสามารถเอามาใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือ การวาดภาพแสดงสีหน้าและอารมณ์ต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าปกตินะครับเวลาที่พวกเราวาดภาพเนี่ยมันจะต้องมีการวาดคนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ทีนี้ในการวาดคนเนี่ยนอกจากที่เราจะวาดให้มีหน้าตาปกติแล้วนะครับ การแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์ต่างๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะสามารถทำให้คนที่มาดูภาพของเรานะครับ เข้าใจว่าภาพที่เราวาดคนที่เราวาดนั้นนะครับ มีอารมณ์เป็นยังไงบ้างครับ เราก็จะสื่อถึงอะไรนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ครูก๊อฟก็จะพาพวกเรานะครับวาดภาพในสีหน้าท่าทางอารมณ์ต่างๆ ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับหน้าแรกนะครับ ที่ครูก๊อฟจะพาวาดนะครับ ก็คือหน้าของคนที่กำลังดูมีความสุขนะครับ ดีใจ หรือว่าอาจจะเป็นหน้าปกติที่เราเคยวาดทั่วไปก็ได้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องวาดให้มันมีโครงหน้าขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หูใส่ทรงผมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเติม แล้วก็ใส่ลูกตาเข้าไป แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ต้องมีจมูกด้วยนะ แล้วก็มีปากที่ เป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ดูเป็นคนที่มีความสุขดีใจนะครับ ส่วนต่อไปหน้าที่2 เป็นของการแสดงท่าทางที่หัวเราะนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ขีดเส้นโค้งขึ้นไปเพื่อเป็นโครงหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ทรงผมเข้าไป ทรงผมนี้ก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับ ว่าเราจะวาดทรงผมอะไรนะ แล้วก็ต้องมีหูมีอะไรให้ครบนะครับ ใส่เข้าไปเลย คิดทรงผมได้ตามสบายเลยนะครับ นี่ของครูก๊อฟจะวาดเป็นผู้หญิงที่กำลังรวบผมอยู่นะครับ ต่อไป ลูกตาของเราก็เหมือนเดิมครับ คนเราจะต้องมีคิ้วข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็มีตาด้วย ของผู้หญิงก็จะมีขนตางอนขึ้นมานะครับ เวลาที่คนหัวเราะนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะ หัวเราะดีใจแบบที่ไม่ค่อยลืมตากันนะครับ ครูก๊อฟก็เลยวาดเป็นอย่างนี้ แล้วก็อ้าปากกว้างๆนะครับนะ เติมลิ้นเติมอะไรใส่เข้าไปด้วยสักนิดหนึ่ง ก็จะเป็นคนที่ กำลังหัวเราะ ดีใจอย่างนี้นะครับนะ ใส่กิ๊บใส่โบเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ ต่อไปหน้าต่อไปนะครับ เป็นหน้าของ การแสดงสีหน้าที่ตกใจนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เหมือนเดิมนะครับ ครูก๊อฟก็จะวาดโครงหน้าเข้าไปก่อน ก็จะมีโครงหน้าที่เป็นตัว U เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่ทรงผมเข้าไปนะครับ คนที่เขากำลังตกใจ อันนี้ของครูก๊อฟก็อาจจะเป็นคนที่หัวฟูก็ได้นะครับนะ แต่อันนี้ครูก็เติมหูเข้าไปก่อน เวลาคนที่ตกใจนะครับ เขาก็จะตาโตใช่ไหมครับ ตาโต ครูก๊อฟก็จะวาดเป็นวงกลมวงใหญ่ๆใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีตาดำเล็กๆเข้าไปเป็นจุดตรงกลางสักนิดนึง แล้วก็ใส่คิ้วเข้าไปด้วยนะครับ เราอย่าลืมคิ้ว มีจมูกด้วยนะครับ แล้วปาก เวลาที่คนตกใจนะครับ ก็จะ เป็นยังไง ปากจะเป็นปากสั่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็หัวฟู เราอาจจะไปเจออะไรที่เราไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะครับ อย่างเช่นของตก หรือมีคนแกล้งให้เราตกใจนะ หัวมันก็จะฟูนิดนึงนะ แล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบนะครับ หน้าตาต่อไป หน้าตาเศร้า เสียใจนะครับ เราก็ขีดโค้งหน้าขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ ใส่ทรงผม เอาแบบไหนก็ได้นะครับ ใส่หูเข้าไป ทำทรงผมให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่ของครูก๊อฟก็เป็นผู้หญิง รูปหนึ่งนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นนะ ทีนี้เวลาที่คนเศร้าเสียใจนะครับ เวลาเราจะวาดเนี่ย จากการที่เราเปลี่ยนจากคิ้วที่มันโค้งขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเวลาเสียใจนี่คิ้วมันก็จะต้องโค้งลงนะครับ แล้วตามันก็จะดู มีการโค้งลงนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ลูกตาดำเข้าไปเล็กๆนะครับ ให้ดูเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ปากก็จะ โค้งลงเหมือนกันนะครับ จะทำให้ดูเหมือนหน้ากำลังเครียดแล้วก็เศร้าเสียใจอยู่นะครับนะ เติมขนตาเข้าไปด้วยนิดนึงก็ได้นะครับ หน้าต่อไปทีนี้อันนี้จะเป็นหน้าของการ ร้องไห้นะครับ เราก็ใส่ ตัว U เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ทรงผมเข้าไป เติมหูเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ออกแบบทรงผมเหมือนเดิมเลยนะครับ ร้องไห้ก็จะคล้ายๆกับเสียใจนะครับ ก็จะต้องขีดเส้นโค้ง ใส่เข้าไปตรงคิ้วก่อน ตรงตาก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเส้นโค้ง เอียงนิดนึงเหมือนกัน อันนี้เราก็ใส่น้ำตาเข้าไปเลย เราจะร้องไห้เป็นน้ำตาเป็นหยดก็ได้นะครับ หรือว่าร้องไห้เป็นสายน้ำแบบที่ครูกอบวาดก็ได้ครับ ใส่จมูก แล้วปากก็จะเหมือนกันครับ ก็จะโค้งๆลงนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะได้หน้าตาที่แสดงถึงการร้องไห้แล้ว ต่อไปนะครับ หน้าสุดท้ายที่ครูก๊อฟจะมาพาวาดวันนี้ครับ ก็คือหน้าของการโกรธหรือโมโหนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องขีดเส้นโค้งเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ทรงผมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เอาผมทรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เด็กๆเลย อันนี้ครูก๊อฟวาดให้ดูหลายๆแบบนะครับ ใส่หูเข้าไป อันนี้ ครูก๊อฟเขาเป็นแบบผมตั้งนะครับ หลังจากได้ผมแล้ว ต่อไปทีนี้นะครับ เวลาที่คนโกรธนะครับ คิ้ว มันจะขมวดขึ้นนะครับ มันก็จะเอียงขึ้น แล้วก็ตาด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็ขีดเป็นเส้น ขีดขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่แววตาเข้าไปสักนิดนึง แล้วต่อไปก็มีรอยย่นอยู่ระหว่างหน้าผากนิดนึงนะครับ ใส่จมูกเข้าไปนิดนึง แล้วก็ปากนี่ครับ เวลาเราโกรธเราโมโหเนี่ยปากมันจะรู้สึกเหมือน กัดฟันอยู่นะครับ เด็กๆรู้จักไหมกัดฟัน โกรธมากนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเวลาโกรธนะครับ มันจะมีรอยที่เป็นคล้ายๆสี่แยกนะครับ เราเติมเข้าไป แล้วมันจะช่วย ให้ดูแล้วเหมือนว่ามันโกรธแล้วก็โมโหมากนะครับนะ ถ้ายังไม่พอนะครับ เรายังสามารถ เติมอะไรเข้าไปอีก เติมควันเข้าไปได้นะครับนี่เดี๋ยวครูก๊อฟจะเติมควันใส่เข้าไปด้วยนะครับ โมโหจนควันออกหูนะครับ เด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่านี่ครูก๊อฟก็เติมเข้าไป เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ทีนี้สำหรับในคลิปนี้ที่ครูก๊อฟจะให้เด็กๆทำนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับเลือก สีหน้าอารมณ์ต่างๆนะครับ คนละ4อารมณ์นะครับ มาวาดลงในกระดาษพร้อมกับระบายสีสันให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ครูก๊อฟวาดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานนะครับ เราก็จะต้องมีการเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับให้เด็กๆนะครับ เขียนตัว U ขึ้นมา4ตัวนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ใส่หูใส่ทรงผมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกเอา สีหน้าและอารมณ์ที่เด็กๆคิดว่า เด็กๆอยากวาดนะครับ มาทั้งหมด4หน้าด้วยกันนะครับ แล้วก็วาดลงไปนะ เขียนอธิบายด้วยก็ได้นะครับว่าในแต่ละหน้ามีลักษณะ หน้าตาหรืออารมณ์เป็นยังไงนะครับ ก็เขียนลงไปแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามนะครับ เลือกมาแค่4อารมณ์ก็พอนะครับนะ ครูก๊อฟก็ วาดเสร็จเรียบร้อย ระบายสีให้สวยงามนะครับ ทรงผมจะเหมือนกันก็ได้นะครับ หรือว่าไม่เหมือนกันก็ได้ เด็กๆสามารถคิดทรงผมได้เต็มที่เลยนะครับนะ เอาหัวฟูหัวโล้นก็ได้นะครับ มัดจุกมัดแกะอะไรได้หมดเลยนะครับ ผมสีทองสีเหลืองได้เต็มที่ตามจินตนาการเด็กๆเลยนะครับ สามารถใส่จินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับนะ อันนี้ครูก๊อฟก็พยายามเติมสีให้มันเข้มขึ้นนะครับ เราใส่เครื่องประดับใส่อะไรให้ได้เต็มที่เลยนะครับ ระบาย background สักเล็กน้อย นี่ผลงานก็จะออกมาเสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปตัวอย่างที่ครูก๊อฟนำเสนอให้ดูก็จบไปแล้วนะครับ เด็กๆสามารถจินตนาการ หน้าตาหรือสีหน้าอารมณ์ได้เต็มที่เลยนะครับ เลือกมาแค่4หน้าเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ออกแบบทรงผมออกแบบอะไรให้เรียบร้อยให้สวยงามนะครับ แล้วก็ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ่ายรูปมาส่งให้ครูก๊อฟในกลุ่ม LINE นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมก็คือ ให้เด็กๆเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่ครูก๊อฟจะได้ เช็คให้ถูกคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูก๊อฟก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ